ดีครับหลังจากที่ผมสอนหนังสือโซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์ที่ภูเก็ตเสร็จนะครับก็ได้มีโอกาสมาเดินที่ หนังสือเส้งโหนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นร้านหนังสือที่เก่าแก่ ติดอันดับของประเทศไทยก็คือ ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ครับ เป็นร้านเก่าแก่ของ จังหวัดภูเก็ตนะฮะนี่ ผมก็จะซื้อหนังสือ ไปอ่านนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับที่ บรรดาเยาวชน ให้ความสนใจกับการอ่านหนังสือนะครับ ที่เขาบอกว่าคนไทยอ่านแปดบรรทัดเนี่ยผมว่าไม่เชื่อนะฮะ นี่ดูสิครับ หนังสือจัดหมวดหมู่อย่างดีเลยนะครับ ที่ ภูเก็ต อยู่กลางเมืองเลยครับ ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มา เดินเยี่ยมก็ผมก็จะซื้อหนังสือสองเล่มครับ ประวัติศาสตร์ล้านนา ชีวิตอุทิศเพื่อสยาม ของ เอ่อ อำมาตย์เอกพระอาจวิทยาคม แล้วก็จะมีซื้อเล่มอื่นๆด้วย นะครับ โอ้โห เดี๋ยวจะซื้อไปอ่านนะครับ ครับก็บรรยากาศ ร้าน เส้งโห ร้านหนังสือที่เก่าแก่ที่สุด ของประเทศไทยที่ได้กล่าวไว้ ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ครับ ใจกลางเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ